กันแดด everyday use จะมีประโยชน์อะไรไหม ผมมักจะทาตอนถ้าผมจำคำถามไม่ผิดนะผมมักจะทาตอนไปเที่ยวทะเล ผมจะบอกว่า ไอยากันแดดอะ ไม่ใช้ได้ดีที่สุดครับ พูดคำนี้จริงๆนะไม่ใช้ได้ดีที่สุด ไม่ว่าจะ everyday จะ someday <laughs> เอาง่ายๆครับคิดแบบ ปีที่แล้ว จวบจนตอนนี้กรมอุทยานทางทะเลออกกฎไม่ให้นักท่องเที่ยวที่ทา ครีมกันแดด ยี่ห้อผมจำไม่ยี่ห้อไม่ได้แต่ว่าเป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างดังแล้วก็สารที่เขาต้องห้ามจริงๆก็เป็นสารที่มีอยู่ทั่วไปใน ครีมกันแดดห้ามลงเล่นน้ำในอุทยาน ทางทะเล เพราะว่าสารในครีมกันแดดทำให้ปะการังตายและทำให้สัตว์น้ำตายได้ คำถามผมคือ ขนาดว่า คุณทาคุณลงน้ำไอ้ที่คุณทามันละลายน้ำไป ส่งผลทำให้อะไรครับส่งผลทำให้สิ่งมีชีวิตในนั้นตายได้ แล้วคุณทามันจะตายไหมล่ะ ก็ผ่อนส่ง <laughs> คุณก็จะมีโอกาสที่จะตายผ่อนส่งอันนี้พูดไว้เห็นภาพ อะไรยังครับ เพราะถามว่าจะ everyday ไม่จะ someday ผมไม่รู้ แต่มันไม่ดีแต่โอเคยกเว้นให้อย่างหนึ่งเขาเรียกว่า physical sunscreen เป็นพวกนี้มันจะผสมซิลิก้าพวกนี้มันจะสะท้อนแสงอันนี้โอเคแต่ถ้าบรรดาเป็นครีมที่มันเป็นลักษณะของ chemical ไอ้ตัวนี้ไม่ work เลยนะครับอันนี้คือเรื่องของ ครีมกันแดดทีนี้ ถามว่าโอเคถ้าคุณไปเล่นทะเลแล้วคุณคิดว่าคุณต้องโดนแดดหนักๆอ่ะผมแนะนำว่าจะทาก็ทานะแต่ให้เน้นเป็น physical ให้เยอะอย่าเป็น chemical เพราะว่าอะไรสิ่งที่คุณต้องเข้าใจคือแดดเนี่ยโคตรมีประโยชน์เลย สิ่งมีชีวิตประเภทเดียวที่กลัวแดดคือมนุษย์ เพราะฉะนั้นเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตลก สิ่งใดที่จำเป็นแต่เราดัน ไม่เอามันกลัว เพราะเราถูกสอนว่า ตากแดดแล้วจะเป็นมะเร็งผิวหนัง ประเทศไทยอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตร แดดแม่งโคตรเปรี้ยงอะ แต่คุณเชื่อไหม top 10 มะเร็งไม่มีครับมะเร็งผิวหนัง ทั้งที่มันควรจะเป็นอันดับต้นๆใช่ปะ และแถมคนที่เป็นมะเร็งผิวหนังคุณเชื่อไหมครับตามสถิติเป็นพนักงานออฟฟิศครับไม่ใช่ชาวนาชาวไร่ ผู้ใช้แรงงานที่ต้องอยู่กลางแดด เห็นอะไรไหมครับ เราถูกสอนให้กลัวในเรื่องที่มันควรจะดีกับเราแล้วสุดท้ายเขาก็ขาย supplement วิตามินดีแค่ K2 <laughs> นี่แหละ สิ่งที่ผมพยายามจะบอกเราเรียกว่าเราถูก ทำธุรกิจ ในเรื่องสุขภาพของเรานะครับเพราะครีมกันแดดไม่จำเป็นอย่าใช้แต่โอเคถ้าคุณไปออกทะเลแล้วมันโดนแดดเยอะๆก็โอเคผมเข้าใจนะก็ใช้ได้แต่ว่าอย่าใช้บ่อยอย่าใช้เยอะเพราะว่าจริงๆการที่คุณได้ไปทะเลคุณเชื่อไหมนั่นแหละครับคือโอกาสที่คุณจะได้รับแสงแดด ประโยชน์จากแสงแดดสเตียรอยด์ธรรมชาติ ได้วิตามินดีธรรมชาติ ได้ไนตริกออกไซด์ธรรมชาติได้เป็น ฮอร์โมนดีๆในร่างกายเรามากกว่า20ชนิดต้องใช้แดดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรทาครีมกันแดดด้วยเหตุผลใดๆเลย ยกเว้นก็คือถ้าคุณจำเป็นต้องออกแดดแบบจัดๆแรงๆเช่นบ่ายๆอย่างเงี้ยที่มันแบบเปรี้ยงๆก็โอเคนะแต่ว่าสิ่งที่คุณต้องเข้าใจเมื่อไหร่ที่คุณทาครีมกันแดดคุณจะไม่ได้ประโยชน์จากแดด มันต้องเปลือย มันต้องผิวโดน เสื้อผ้าก็อย่าไปซื้อไอ้ที่กัน UV ก็ซื้อแบบผ้าปกติ ผ้าฝ้ายผ้าไหม อะไรอะที่มันเป็นผ้าธรรมชาติอะครับพวกนี้มันจะทะลุแสงมันจะทะลุได้ดี อย่างใครมีปัญหาเรื่องการมีลูกอะผัวเมียเลยนะครับทั้งแฟนทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง ใส่ผ้าถุงใส่ผ้าขาวม้าไปตากแดดนะครับ ไม่ต้องใส่ชั้นในนะครับ ผู้หญิงเป็นมะเร็ง หรือกำลังมีปัญหามีก้อนเนื้อที่เต้านม ก็โนบาครับเอาผ้าอะไรไม่รู้แล้วแต่ผ้าถุงผ้าขาวม้าของแฟนมันก็ได้มามัดอะทำแบบกระโจมอกแบบคนสมัยก่อนนะครับแล้วไปตากแดดครับจะดีขึ้นผู้ชาย มีปัญหาต่อมลูกหมากมีปัญหาต่อมลูกหมากโตมีปัญหาเกี่ยวกับบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์มีลูกยากอสุจิมีน้อยไปตากแดดครับ ตรงไหนคุณเป็นแผลคุณอยากให้แผลหายเร็วตากแดดครับคุณกระดูกหักอยากให้แผลอยากให้กระดูกสมานเร็วเอาไปตากแดดครับ จริงๆ ผมต้องบอกว่าคุยกับผมมันไม่ได้มีอะไรฮะบ้าๆบอๆอะไรก็ตากแดดอะไรก็กราวดิ้ง <laughs> อะไรก็อาหารธรรมชาติไม่มีแค่นั้นจริงๆ <laughs> อันนี้เอาอาจารย์ยัง 15% อยู่ฮะ มันโปรแกรมด้วย Smart Contract บนบล็อกเชนแห่งชาติ <laughs> มันเดินทางถึงลำไส้แล้วมันก็ปลดล็อกตัวเองได้เป็นระบบเดียวกันสิ <laughs> โอเคครับอาจารย์เปรียบเทียบได้เข้ามากเลยครับ <laughs> มันเป็นบล็อกเชนใช่ครับ โอเค โอเคเพราะงั้นเรื่องทายากันแดด make sense นะครับ แล้วทีนี้เมื่อกี้ผมยังพูดไม่จบเรื่องหนึ่งใช่ป่ะคือคนที่เป็นมะเร็งผิวหนังส่วนใหญ่เป็นพนักงานออฟฟิศแล้วถามว่าทำไมพนักงานออฟฟิศถึงเป็นเยอะเพราะพนักงานหนึ่งพนักงานออฟฟิศไม่ค่อยโดนแดดสองพนักงานออฟฟิศไม่ค่อยโดนแดดแต่ดันทะลึ่งทายาทาครีมกันแดด แล้วครีมกันแดดส่วนใหญ่เป็นสารเคมีครับ และสารเคมีทำอะไรครับก็ไปจัดการกับเชื้อที่อยู่บนผิวหนังเราครับแล้วก็ทำให้เชื้อเราเสียสมดุล จบ <laughs> เห็นไหมแล้วคุณก็จะเข้าใจว่ามันมีอะไรต่อเนื่องไป